สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พาทุกท่านมาดูแปลงนาข้าวในช่วงที่พายุกำลังเข้าประเทศไทยนะครับ พายุที่กำลังเข้ามาเนี่ยโชคดีหน่อยก็คือมันกำลังเริ่มแตกตัวแล้วนะครับ เพราะงั้นก็คงจะไม่หนักนะครับ คงไม่หนักนะครับ แต่ลมหนาวนะครับที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับทำให้ข้าวเนี่ยเริ่มล้มนะครับ แปลงนาข้าวของผมนะครับ ในตอนนี้นะครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็น นะครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นก็คือมันเริ่มล้มนะครับ ส่วนนะครับน้ำนะครับน้ำในแปลงนาผมจะให้ทุกท่านได้ดูก่อนนะครับ อ่าน้ำในแปลงนาหลายๆพื้นที่เริ่มเอาน้ำออกแล้วนะครับ ในช่วงนี้นะครับ แต่ของผมนะครับยังขังน้ำไว้อยู่นะครับ จะขังน้ำไว้อยู่ เพราะว่า น้ำเนี่ยเป็นตัวสำคัญที่จะช่วยพยุงต้นข้าวของผมไว้นะครับ ไม่ให้มันล้มนะครับ ไอ้ที่ล้มก่อนก็ให้มันล้มไปนะครับ แต่ที่ยังไม่ล้มก็รอก่อนนะครับ ก็รอถึงช่วงเวลาที่ข้าวของผมพร้อม ผมจะปล่อยน้ำออกนะครับ ในตอนนี้ก็คือยังไม่ปล่อยออกนะครับเนี่ย สำหรับน้ำนะครับ แล้วก็นะครับ รวงข้าวนะครับ จะพาทุกท่านไปดูรวงข้าวก่อนนะครับ แล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคือข้าวที่ผมใช้ยูเรียเป็นปุ๋ยรับรวงนะครับ หลายท่านอาจจะย้อนแย้งย้อนแย้งเข้ามานะครับว่า มันใช้ยูเรียจริงหรือเปล่านะครับ ผมใช้ยูเรียจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเพิ่งดูคลิปของผม แน่นอนว่าก็คงจะ บอกว่าผมโกหก อ่า หลอกขายปุ๋ยหรือเปล่า ผมไม่ได้ขายปุ๋ยนะครับ ผมไม่ได้โฆษณาให้ใคร ผมไม่ใช่เซลแมนขายปุ๋ยนะครับ ที่บอกทุกท่านก็คือ สิ่งที่ผมทำนะครับ สิ่งที่ผมทำแล้วก็ผมทำให้ดูนะครับ ผมทำคลิปแบบเรียลลิตี้นะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ วันที่ผมให้ปุ๋ยนะครับ นี่ก็คือ แปลงนี้นะครับ เป็นยูเรียทั้งแปลงนะครับ แปลงนี้ก็เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ ทั้งแปลงนะครับที่ให้ไปนะครับ ให้รับรวงนะครับ คือผมไม่ได้ใช้สูตรอื่นนะครับ ยกเว้นนะครับ แปลงด้านบนแล้วก็มะลิหนึ่งศูนย์ห้าครับ ที่ผมผสมบ้างนะครับ รวงข้าวนะครับ ผมให้ดูก่อน หลายคนบอกว่าใช้ยูเรียนะครับ แล้วก็ รับรองเม็ดข้าวลีบแน่นอน ไม่เชื่อรอดูนะครับ นี่คือผมเห็นคอมเมนต์นะครับ แต่ผมยังไม่ตอบก็มีนะครับ ก็อยากจะบอกว่า คือผมก็รอดูมาหลายปีแล้วนะครับ ว่ามันก็ไม่มีเม็ดลีบนะครับ คือมันจะลีบจริง ๆ ก็คือข้าวของผมเนี่ย มัน ล้มก่อนที่จะถอดรวงอ่ะตัวนั้นมีเม็ดลีบแน่นอนนะครับ แต่นี่นะครับไม่มีนะครับ ผมให้ดูนะครับ คือ เราเน้นที่ขายความจริงนะครับ เพราะว่า ถ้าหากว่า คนที่ดูคลิปผมและเขาเกิดเขาไปทำตามนะครับถ้าผมโกหกนะครับ มันไม่ได้ส่งผลดีกับผมนะครับคนจะด่านะครับเยอะนะครับเพราะงั้นนะครับสังเกตดูที่คลิปผมได้นะครับ คนที่กำลังย้อนแย้งผมอยู่ก็คือ ช่วยดูคลิปย้อนหลังหน่อยนะครับ คลิปของผมที่ออกไปนะครับน่าจะ ร้อยละหนึ่งหรือว่า สองร้อย ต่อหนึ่ง ก็คือคอมเมนต์เข้ามาตำหนิหรือด่านะครับจะมีสักหนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งร้อยหรือสองร้อยคอมเมนต์นะครับประมาณนั้นนะครับ ที่เข้ามาด่า ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ดูแป๊บเดียวคลิปเดียวก็ด่าก่อนเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยอยากให้ดูหลายๆคลิปก่อนนะครับก่อนที่จะด่านะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่นนะครับผมยอมรับแต่คำคำว่าด่าเนี่ยคือผมไม่ชอบจริงๆนะครับโอเคนะครับดูกันกันต่อนะครับ เนี่ยคือรวงข้าวที่ผมใช้ปุ๋ยยูเรียรับรวงนะครับ สายพันธุ์นี้สามปีสามปีหรือสี่ปีแล้วเนาะยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ก่อนหน้านี้นะครับเป็นนาดำมือเนี่ย ถ้าเป็นนาดำมือเนี่ยเม็ดข้าวจะสวยกว่านี้นะครับแต่ถ้าตัวนี้เป็นนาหวานนะครับรวงข้าวอาจจะโอเคแต่ว่ามันไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับไม่ค่อยพอใจของผมนะครับเพราะว่ามันรวงเล็กนะครับแต่โดยรวมนะครับ นาหวานเนี่ยได้รวงเยอะนะครับก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ การให้ปุ๋ยยูเรียรับรวงนะครับเม็ดข้าวไม่ลีบนะครับ แต่เราต้องให้ให้ถูกช่วงถูกเวลานะครับข้าวของเราพร้อมนะครับข้าวของเราพร้อม ยูเรียอย่างเดียวเพียวๆเต็มที่เลยครับถ้าหากข้าวไม่พร้อมนะครับมันจะเลี้ยงใบเยอะจริงๆนะครับ จริงอย่างที่คอมเมนต์หลายคอมเมนต์บอกนะครับ ให้ยูเรียรับรวงเลี้ยงใบใช่ครับถ้าข้าวเรายังไม่พร้อมที่สำคัญนะครับ คุณตัดข้าวอย่างผมไหมตัดต้นข้าวอย่างผมไหมนะครับผมตัดข้าวนะครับผมตัดต้นข้าวเพื่อกำจัดใบเลี้ยงนะครับเพราะงั้นใบเลี้ยงของผมจะน้อยกว่าปกตินะครับแล้วก็การตัดใบข้าวเนี่ย ต้องตัด ในช่วงเดือนสิงหาจะเหมาะที่สุดนะครับถ้าตัดก่อนนั้นได้ไหมได้ครับแต่ว่าใบข้าวจะเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ต้นข้าวจะสูงปีนี้ประสบความสำเร็จเรื่องการควบคุมระดับความสูงของต้นข้าวนะครับซึ่งของผมนะครับ ถือว่าไม่สูงมากนะครับอ่าในจุดนี้นะครับในแปลงนี้ในจุดนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดที่ไม่สูงไม่สูงมากนะครับน่าจะอยู่ในระดับอกนะครับ ท่วมเอวขึ้นมาหน่อยนะครับ ใต้อกผมนิดหน่อยนะครับก็ประมาณ เมตรกว่าๆเท่านั้นนะครับ ก็ถือว่าไม่สูงนะครับในจุดนี้นะครับ ถือว่าผมควบคุมได้ดีในจุดที่มันงามจริงๆนะครับโอเคจุดที่มันงามจริงๆความสูงมันอาจจะอยู่ที่ระดับเมตรห้าสิบเมตรหกสิบประมาณนั้นนะครับ ก็คือสูงที่สุดในเฉพาะจุดที่มันงามนะครับที่มันล้มนะครับในจุดนี้ที่ผมเผาตอไม้นะครับ มันก็เลยมีปุ๋ยในดินบ้างนะครับก็เลยทำให้ข้าวของผมล้มนะครับก็ประมาณนั้นนะครับแต่โดยรวมนะครับถือว่าดีนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดคุยกันต่อแล้วก็มา ดูข้าวมะลิหนึ่งส่วนห้าของผมนะครับในตอนนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาพูดคุยกันครับสวัสดีครับ